รถอีโก้คาร์ห้าประตูเข้ามาใหม่สวยๆนะคะกับเจ้า Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง G Plus นะคะปี สองพันสิบเก้า ไม่ใช้งานเพียงแค่ เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะพร้อมออปชั่นฟังก์ชันมาค่อนข้างเต็มเลยราคาคันนี้สุดพิเศษเลยนะคะรถจากหน้าป้ายไปถึง สองหมื่น บาทวันนี้เราขายเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะฟังก์ชันออปชั่นของเขามาค่อนข้างเต็มเป็นรถสภาพป้ายแดงเลยใครสนใจคันนี้นะคะบอกเลยว่าห้ามพลาดกับคลิปเต็มนะในส่วนของตัวรายละเอียดตัวรถคันนี้น่าใช้งานแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดกับคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีผู้ติดตามนะคะวันนี้กลับมาอยู่กับนุชที่บริษัทเพชรยนต์รถมือสองกันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้มีอัปเดตรถแฮชแบ็กห้าประตูนะคะหรือว่ารถอีโก้คาร์ห้าประตูสวยๆอีกหนึ่งคันนะคะกับเจ้า Toyota Yaris นะคะ หนึ่งจุดสอง G Plus นั่นเองนะคะลูกค้าคันนี้ได้ปี สองพันสิบเก้า สวยๆสีดำแบบนี้เลยนะคะไม่ใช้งานเพียงแค่ เจ็ดหมื่น โลเท่านั้นนะพร้อมราคาสุดพิเศษเลยตอนนี้นะคะรถจากหน้าป้ายไปถึง สองหมื่น บาทเลยนะคะราคาตั้งขายจริงนะคะอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะวันนี้บอกเลยใครซื้อผ่านคลิปนี้หรือว่าติดต่อสอบถามนุชมานุชให้ราคาพิเศษเลยนะคะเหลือเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะจัดยอดได้เต็มออกรถฟรีดาวน์เลยสำหรับลูกค้ามีประวัติเครดิตดีนะคะคันนี้สามารถจัดยอดได้ท่วมๆและได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า ผ่อนสูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดเลยคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเดือนละเพียงแค่ หกพัน บาทเท่านั้นสนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยค่ะตามเบอร์โทรด้านล่างเดี๋ยวไปรับชมในส่วนของรายละเอียดรอบคันนะคะกับเจ้า Yaris คันนี้เลย สำหรับคันนี้นะคะได้เป็นสีดำสวยๆปี สองพันสิบเก้า การันตีโครงสร้างมาให้แล้วนะคะไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอนนะคะไม่เดิมแท้โรงงานและที่สำคัญเลยคันนี้นะคะเป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์สวยๆนะคะไม่ใช้งานจริงอยู่เพียงแค่ เจ็ดหมื่นสามพัน โลเท่านั้นนะคะได้เป็นแฮชแบ็กห้าประตูสวยๆแบบนี้ไปใช้งานเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มดูในส่วนของตัวโคมไฟนะคะเห็นได้เลยว่า ไฟโปรเจคเตอร์โคมไฟใส่กิ้งเลยไม่มีขึ้นเหลืองไม่มีร่องรอยการแตกร้าวสวยๆเดิมๆมาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะสวยๆสีเดิมนะไม่มีริ้วรอยการพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะโป่งซุ้มล้อสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะและคันนี้นะคะได้เป็นแม็กเดิมโรงงานขอบสิบห้าด้วยนะคะบอกเลยว่าตัวแม็กนี้นะคะไม่มีการใช้งานหนักมาแน่นอนนะคะไม่มีเบียดมานะคะและได้ยางปี สอง องพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ทั้งสี่เส้นเลย คันนี้ได้ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะคะ แล้วก็โป่งซุ้มล้อสวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ ไม่มีริ้วรอยการพลิกคว่ำมานะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะ เป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถ เป็นระบบปรับไฟฟ้ามาให้แล้วนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้นะคะ แล้วก็กระจกด้านหน้า คันนี้ได้เป็น part เดิมโรงงานสวยๆเลยนะคะ ตัวนี้นะ part เดิมโรงงานติดตั้งฟิล์มมาให้แล้วนะคะ สวยๆนะฝากระโปรงสันเหลี่ยมเห็นได้ชัด ไม่มีริ้วรอยการพลิกคว่ำมาหรือว่าเปลี่ยนมาแน่นอนนะคะ สีด้านข้างเช่นเดียวกันค่ะ คันนี้สีดำเรียบเนียนนะคะ รอยเว้าเดิมๆโรงงาน สันเหลี่ยมเห็นได้ชัดสวยๆ สภาพสมบูรณ์แบบนี้นะคะ การันตีโครงสร้างมาให้แล้วรอบคัน เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์นะคะ สามารถตรวจสอบที่มาของรถนี้ได้เลยนะคะ เป็นมือเปิดสีโครเมียมกระจกรอบคันได้เป็นพาสเดิมจากโรงงานนะคะ มาพร้อมในส่วนของการติดตั้งสัญญาณมาให้แล้วเรียบร้อยสวยๆแบบนี้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้สุดคุ้มเลย ราคาสุดพิเศษเลยนะคะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ ห้าพัน เท่านั้นนะคะ ได้รถสวยๆนะคะ ปี สองพันสิบเก้า ไว้ใช้งานด้วย มาดูกันในส่วนของภายในนะคะ คันนี้ได้คุมโทนสีดำ ภายในได้เป็นเบาะหนังสีดำเดินตะเข็บด้วยด้ายสีแดง ดูเท่ดูสปอร์ตและไม่มีช้ำ ตัวเบาะสภาพสมบูรณ์เดิมโรงงานเลยนะคะ ไม่มีขาด ไม่มีถลอกสวยๆเดิมๆนะคะ ได้หน้าจอทัชสกรีน กล้องถอยหลังนะ ระบบ Air Auto พวงมาลัย multifunction มีมาให้แล้วนะคะ ในส่วนของแผงประตูด้านหน้าตัวเอ่อ คอนโซลนะคะ สวยๆนะ สภาพเรียบเนียนนะคะ ไม่มีการถลอกเลย มาดูกันต่อในส่วนของตัวซอกประตูค่ะลูกค้าคันนี้ ได้ในส่วนของตัวน็อตเดิมโรงงาน หัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนค่ะ เป็นน็อตเดิมโรงงานสวยๆนะ แผงประตูสวยๆเดิมๆ ไม่มีช้ำนะคะ น็อตทุกตัวอยู่สภาพสมบูรณ์รอยเมคอาร์คเห็นได้ชัดแบบนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นการันตีโครงสร้างให้แล้วคันนี้ปี สองพันสิบเก้า ไม่ใช้งานงานเพียงแค่ เจ็ดหมื่น โลเท่านั้นได้รถสวยๆไปใช้งานเลย เสาบีค่ะน็อตทุกตัวไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตเดิมโรงงานสวยๆแบบนี้นะคะ มาพร้อมแผ่นเพจมีมาให้แล้วเดิมโรงงาน วันเดือนปีผลิตตรงกับสำเนารถ สามารถโอนเป็นชื่อลูกค้าได้เลยนะคะ แล้วก็สันเหลี่ยมด้านข้างสวยๆเดิมๆสีเดิมสวยๆแบบนี้นะคะ ไม่มีริ้วรอยนะคะ สะกิดหินหรือว่ารอยรักยิ้มนะคะ สวยๆเลยนะ มาดูกันต่อในส่วนของด้านหลังค่ะลูกค้าคันนี้ ด้านหลังนะได้เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันสีดำเดินตะเข็บด้วยด้ายสีแดง สภาพไม่มีช้ำกว้างๆนั่งสะดวกสบายแน่นอนนะคะ คันนี้ภายในตัวรถดูสวยมากนะคะ ลูกค้า ใครได้ไปคันนี้ถือว่าคุ้มเลยนะคะ เพราะว่ารถสภาพป้ายแดงเลยนะรถเป็นรถสภาพป้ายแดงสวยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ซอกประตูนะ น็อตไม่มีการขยับเขยื้อนค่ะได้เป็นน็อตเดิมโรงงานสวยๆนะคะน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนเลยหัวน็อตเดิมๆสวยๆแบบนี้นะคะแผงประตูด้านข้างก็สมบูรณ์น็อตไม่มีการขยับเขยื้อนเช่นเดียวกันสันเหลี่ยมด้านข้างเห็นได้ชัดนะคะในส่วนของหลังคาไม่มีการพลิกคว่ำมาแน่นอนสวยๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็มากันต่อในส่วนของตัวไฟท้ายหลังค่ะคันนี้ได้เป็นไฟท้ายเดิมโรงงานนะมีมาให้แล้วนะคะด้านหลังนะกันชนติดตั้งในส่วนของไฟทับทิมนะคะแล้วก็นะคะในส่วนของไฟทับทิมมีมาให้แล้วนะคะเซ็นเซอร์ด้านหลังสองจุดสวยๆมาพร้อมกล้องถอยหลังนะคะมีมาให้เช่นเดียวกันกระจกหลังได้เป็นกระจกพาร์ทเดิมโรงงานเช่นเดียวกันค่ะลูกค้านะมาพร้อมที่ปัดน้ำฝนด้านหลังสวยๆเดิมๆแบบนี้มีมาให้สเกิร์ตติดตั้งมาให้แล้วนะคะสปอยเลอร์ขออภัยด้วยค่ะสปอยเลอร์หลังติดตั้งมาให้สวยๆไฟเบรกดวงที่สามอยู่สภาพสมบูรณ์ และในส่วนของตัวห้องเก็บสัมภาระค่ะคันนี้เดี๋ยวมาให้ดูในส่วนของตัวโครงสร้างก่อนนะคะหัวน็อตแต่ละจุดอยู่สภาพสมบูรณ์เลยนะคะไม่มีริ้วรอยการแกะไขงัดแงะน็อตเดิมโรงงานสีเดิมไม่มีละอองสีพ่นด้วยนะคะสวยๆเดิมๆเลยหัวน็อตแต่ละจุดอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้การันตีโครงสร้างมาให้แล้วนะคะสวยๆเดิมๆเลยนะได้เป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ได้นะคะออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะผ่อนเริ่มต้นหนึ่งละ หกพัน บาทเท่านั้นนะคะในส่วนของตัวด้านล่างนะห้องเก็บสัมภาระกระเป๋าเดินทางเนี่ยเก็บได้เยอะจุกๆนะสี่ห้าใบได้เลยนะมาพร้อมถาดรองโตโยต้าเดิมโรงงานมีมาให้แล้วนะคะแล้วก็ด้านล่างนะอุปกรณ์ปะยางมีมาให้ครบคันเลยคันนี้เป็นรถเดิมโรงงานนะคะไม่มีประวัติ พลิกคว่ำชนหนักหรือว่าติดตั้งแก๊สมาแน่นอนนะคะรถเดิมๆสวยๆนะคะสีดำสวยๆแบบนี้นะคะสีเดิมรอบคันนะอ่ะเราไปดูกันต่อค่ะลูกค้าในส่วนของภายในตัวรถ อ่ะด้านในค่ะลูกค้ากว้างๆแบบนี้นั่งสะดวกสบายแน่นอนนะคะและได้เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันด้วยได้ปีสูงราคาถูกไม่น้อยนะคะคันนี้สวยๆเลย ซอกประตูนะคะทั้งสี่บานอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้นะคะไม่มีริ้วรอยการแกะไขงัดแงะนะสวยๆเดิมๆนะคะแผงประตูสวยเดิมโรงงานเลยไม่มีริ้วรอยแน่นอนสีเดิมรอบคันนะคะด้านหน้าตัวรถก็ฟังก์ชันออปชันค่อนข้างเต็มเลยนะคะสำหรับคันนี้นะได้รับไปถือว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะซอกประตูเดิมโรงงานนะคะหัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะแผงประตูด้านข้างนะคะที่เปิดปิดกระจก เอ่อ ออโต้นะคะเซ็นทรัลล็อกมีมาให้ที่ปรับกระจกมีมาให้แล้วด้านข้างเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูในส่วนของฟังก์ชันด้านหน้าตัวรถคันนี้กันบ้างนะคะว่าออปชันได้อะไรมาบ้างนะวันนี้สตาร์ทเครื่องโชว์เลย นะคะไมล์ที่เห็น เจ็ดห หมื่นสี่พัน นะคะโลคันนี้ได้เป็นไมล์เดิมๆสวยๆโรงงานนะคะเป็นไมล์เดิมแท้แน่นอนนะรับประกันได้เลยนะคะพวงมาลัยนะคะ multifunction นะคะมาพร้อมที่เพิ่มเสียงลดเสียงได้รับสายวางสายได้นะคะในส่วนของตัวพวงมาลัยไม่มีช้ำเลยสวยๆสภาพสวยๆแบบนี้สมบูรณ์หน้าจอทัชสกรีนมีมาให้แล้วนะคะเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้นะ iPhone หรือว่า Android ได้หมดเลยนะคะกล้องถอยหลังมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ อ่ะ กล้องถอยหลังกว้างแบบนี้นะคะมีมาให้นะคะมาพร้อมระบบแอร์ออโต้ด้วยนะคะเกียร์ออโต้สวยๆแบบนี้รถสภาพป้ายแดงเลยนะคะลูกค้าไม่ต้องดูอะไรเยอะเลยคันนี้สภาพป้ายแดงเพียงแค่ลูกค้ามาลองรถได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์นะตั้งอยู่ถนนเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมินบุรีนั่นเองนะคะบอกเลยว่าคันนี้นะคะเป็นที่จับต้องหลายคนเลยที่กำลังหารถแฮชแบ็กห้าประตูไว้ใช้งานอยู่นะคะการันตีโครงสร้างสภาพป้ายแดงแบบนี้ราคาเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสนใจรีบติดต่อสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยนะคะตามเบอร์โทรด้านล่างเดี๋ยวไปดูในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะสำหรับคันนี้ว่าสภาพห้องเครื่องเนี่ยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องค่ะลูกค้าคันนี้สภาพห้องเครื่องคือใหม่เอี่ยมเดิมโรงงานเลยนะคะฝาครอบเครื่องอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้นะคะสติกเกอร์ต่างๆเดิมๆโรงงานยังอยู่สภาพสมบูรณ์รอยเมคอาร์ครอยน็อตทุกตัวอยู่สภาพสมบูรณ์เลยนะคะไม่มีริ้วรอยการแกะไขร่องรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มไม่มีนะคะเป็นเครื่องเดิมๆโรงงานสภาพเดิมๆโรงงานเลยสวยๆกริบๆนะคะในส่วนของตัวน็อตยึดฝากระโปรงอยู่สภาพสมบูรณ์เลยนะคะทั้งสองฝั่งไม่มีริ้วรอยการแกะไขงัดแงะเลยนะสภาพคือใหม่ๆเอี่ยมๆแบบนี้ใครสนใจคันนี้นะคะกับเจ้า Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง G Plus นะคะปี สองพันสิบเก้า ไม่ใช้งานเพียงแค่ เจ็ดหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นนะคะจัดยอดได้เต็มออกรถฟรีดาวออกได้ทุกอาชีพเลยรายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเป็นเจ้าของคนนี้คันเดียวจบสนใจโทรหานุชตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถมือสองเข้ามาใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ